คลิปนี้ก็ย่างปลาครับพี่น้องอบกินคือเก่าครับพี่น้อง ย่างปลาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างปลาเป็นอยู่ครับ เมื่อกี้เริ่มสุก ค่อยๆไปครับพี่น้อง ปลาดุกน่ากินครับพี่น้องน่ากินมากครับพี่น้อง ฝากอุดหนุนด้วยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับกินเคยครับพี่น้อง ก็ใส่ปลาดุกครับพี่น้องกับปลานิ่ครับพี่น้อง ย่างปลาครับพี่น้อง คือเก่าเช่นเคยคือเก่าครับพี่น้อง ปลาดุกน่ากินกับปลาแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กินเข้าไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เย็นเรื่อยๆครับตัวนี้ไม่ได้เลี้ยงครับไม่ได้สุกครับพี่น้องพอสุกแล้วมันจะเป็นเลี้ยงๆครับพี่น้อง ขึ้นมาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ฝากคุณด้วยไก่ไก่น้องน้องไก่ย่างครับพี่น้องฝากคุณด้วยครับพี่น้องเด้อกำลังสุกครับพี่น้อง น่ากินครับพี่น้อง น่ากินเลยครับพี่น้อง ย่างไฟครับพี่น้องอบอบเตาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับเป็นเกียมอบครับพี่น้องอบไก่ย่างครับ ก็ตักทานใส่ใส่ไฟครับพี่น้อง อบไปครับพี่น้อง ย่างปลาไปก่อนครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องคนย่างปลาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ก็ย่างปลาคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อกดตังครับพี่น้อง ตั้งไฟทุกมื้อครับ นี่ครับหน้าตาจั่งซี้ครับพี่น้องฝากอุดหนุนด้วยครับพี่น้องเด้อ เอฟซีครับ เจ็ดเคยเก่าครับพี่น้อง ย่างปลาไปนำครับพี่น้องพ่อเสาครับพี่น้อง เจ็ดเคยเก่าครับ ฝากไปนำครับพี่น้อง ฟังเพลงไปนำครับ ปลาดุกน่ากินครับพี่น้อง มาครับ นี่ย่างปลาครับ หน้าตาไฟไปดูครับพี่น้อง ย่างปลาไปนำครับพี่น้อง หัวใจ ไปครับ มันสิเริ่มเอียงครับพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วครับงามครับ อืม เดี๋ยวก็สุกแล้วครับพี่น้อง ปิ้งขึ้นต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับน่ากินครับพี่น้อง จะเป็นคนฮักเป็นได้แค่แค่ในฝัน จบแล้วอ้อมสาว ได้แล้วครับ เอาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มีแบบนี้แล้วครับพี่น้อง ปิดไปนำครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับพี่น้อง อีกชั่วโมงครึ่งครับพี่น้อง อ่านั่นครับ ครับวิธีการย่างครับแบบนี้แล้วครับพี่น้อง ย่างไปนำครับพี่น้อง เราก็มีความสุขครับพี่น้องการย่างปลาครับแบบนี้ครับ อืม อาชีพต่อไปครับพี่น้อง อืม อาชีพย่างปลาครับพี่น้อง ย่างปลาไปนำครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง อืม นี่ครับ คลิปนี้ก็มาย่างปลาอีกแล้วครับพี่นี่แบบนี้นะครับพี่น้อง เข้าไปติดไปนำครับพี่น้อง ใน อืม เนื้อปลาเนื้อส่วนครับพี่น้อง นี่ครับ ครับแบบนี้ครับพี่น้อง ผลงานครับ นี่ครับ ไม่ได้แบบนี้นะครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับพี่น้อง จบแล้วเอาหมด แบบนี้ใกล้กระตูแล้วครับพี่น้อง อืม แบบนี้ครับ คลิปคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วครับ รอบหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณครับเอาไว้ตรงนี้แล้วครับ บ๊ายบาย